สวัสดีค่ะทุกท่าน บริเวณที่ท่านเห็นด้านหน้านี้นะคะ เป็นบริเวณศาลาธรรมาภิรมย์นะคะ เป็นศาลาริมน้ำนะคะ เป็นที่ที่พระอาจารย์พาพวกเราบูชาพระบรมสารีริกธาตุเมื่อเช้านี้นะคะ แต่ว่าด้านลานด้านนอกนะคะศาลานะคะ ก็จะเป็นที่ที่พระพระคุณเจ้านะคะ ได้ใช้สอยสถานที่นะคะ ในการพิจารณารับบิณฑบาตอาหารเช้านะคะ ซึ่งกิจกรรมในทุกๆวันนะคะ ที่วัดกลางนะคะ ก็จะมี คณะพระสงฆ์นะคะ ที่ท่านเสร็จจากการบิณฑบาตนะคะ ที่บริเวณตลาดบางปะมาพอท่านกลับมานะคะ ที่วัดกลางนะคะ ก็จะนำอาหารมาแยกนะคะ ก็จะมีญาติโยมช่วยแยก ผู้ประพฤติธรรมช่วยแยกนะคะ แล้วก็อาหารด้านหน้าที่ท่านเห็นนะคะ เป็นอาหารที่พี่หมอระดา แล้วก็คณะห้องทานณปรมัตถบารมีนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรหลายๆท่านนะคะ ร่วมกับบุญกันนะคะ ในการจัดหาอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เหมาะสมสัปปายะกับร่างกายของพระอาจารย์ แล้วก็คณะพระสงฆ์นะคะ โดยพี่รัฐนะคะ เป็นร้านที่ สามเอ่อ ต้องบอกว่ามีความตั้งใจมากๆในการจัดสรรอาหารที่ดีและมีคุณภาพแล้วก็สะอาดนะคะ เพื่อที่จะมาถวายพระสงฆ์นะคะ นอกเหนือจากอาหารที่พระคุณเจ้าท่านไปบิณฑบาตที่ตลาดบางปะมานะคะ พวกเราก็สามารถที่จะมาร่วมขวนขวายในการเจริญกุศลนะคะ ถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนะคะ อย่างเมื่อเช้านี้ค่ะ ที่พระอาจารย์บอกว่าพวกเรานะคะน้อมสี เสียง กลิ่น รส สัมผัส แล้วก็ธรรมารมณ์นะคะ ถวายบูชาคุณของพระพุทธเจ้าไปแล้วนะคะ เมื่อใดที่เราเห็นสีของอาหาร เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือว่าธรรมารมณ์ของอาหารเหล่านี้นะคะ เราก็จะไม่ทำความกำหนัดหรือว่าขัดเคืองให้เกิดขึ้นในอาหารเหล่านี้นะคะ ไม่ทำอภิชฌาหรือว่าโทมนัสให้เกิดขึ้นนะคะ ทันทีที่เราฟังนะคะ เราก็น้อมนำมาปฏิบัติทันทีนะคะ ก็จะน้อมนำอาหารเหล่านี้นะคะ สละ ถวายบูชาคุณของพระรัตนตรัยนะคะ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนะคะ พระอาจารย์ท่านก็จะเมตตานะคะ มาจัด ดูอาหารนะคะ แล้วก็จะมาใส่ อาหารบิณฑบาตแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ มีข้าวสวยเป็นต้นนะคะ พระอาจารย์ท่านก็จะ ใส่ทุกๆวันเลย พวกเราก็มาน้อมบุญด้วยกันนะคะ เดี๋ยวบริเวณด้านหน้าที่เราเห็นริมน้ำนี้นะคะ ก็มีโครงการนะคะ ที่จะทำเขื่อนนะคะ เขื่อน นี่ค่ะ ที่เราเห็นด้านหน้านี้ค่ะ ในเดือนมีนาเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มแล้ว ตอนนี้พระอาจารย์มารอพระคุณเจ้านะคะ เพื่อเตรียมใส่บาตรนะคะ จริงๆ ถ้าใครท่านใดนะคะ แบบว่าอยากมาร่วมเจริญกุศลก็สามารถมาร่วมด้วยกันได้ในทุกๆวันนะคะ เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีการใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์นะคะ พระภิกษุสงฆ์ที่นี่นะคะ ในช่วงเช้าท่านก็จะฉันในบาตรนะคะ อ่า พวกเราก็มาร่วมเจริญกุศลด้วยกันได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ตอนนี้พระสงฆ์ท่านก็จัดเตรียมนะคะ แยกอาหารพระเพื่อที่จะพิจารณานะคะ
ร้านอาหารมีธุระ
หรือท่านใดนะคะ อยากจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
แอนร้านร้านอาหารมีธุระใช่ไหม
คะ
ร้านอาหารติดธุระใช่ไหมเห็นตอน
เพลเหรอคะ
ใช่ ตอนเพลอาจารย์ไปไหนอาจารย์มีธุระไปไหน
อ๋อ เพลนี้ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่ อ๋อครับไม่เห็นแม่ชีเข้าใจผิดว่าพระอาจารย์ไปไหน
ไปพรุ่งนี้ค่ะ อ๋อ พรุ่งนี้พระอาจารย์จะมีแสดงธรรมที่พิพิธภัณฑ์จรรโลงพระพุทธศาสนานะคะ ท่านใดอยากจะไปร่วมฟังธรรมนะคะ สามารถไปได้ในช่วงเวลาบ่ายโมงนะ ไปถึงก่อนก็ได้เนาะ สักเที่ยงครึ่ง แล้วก็สามารถเข้าร่วมฟังธรรมได้ไม่จำกัดจำนวนเลยนะ ท่านใดสามารถ ที่แบบสะดวกอะค่ะ เพราะว่าบางคนอยู่กรุงเทพเนาะ ก็สามารถเดินทางได้สะดวก ก็ไปร่วมฟังพระสัทธรรมด้วยกันได้นะคะ ในวันเสาร์ เออ วันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกวันอาทิตย์จะไปวันจันทร์นะคะ วันจันทร์พระอาจารย์มีแสดงธรรมที่ยุวพุทธนะคะ เพชรเกษมในช่วงเช้านะคะ เป็น เป็นคอร์สของพระที่ท่านมาสาธยายพระไตรปิฎกอะค่ะ อ่า ก็เลยได้อาราธนาพระอาจารย์ไปบรรยายธรรมนะคะ ถ้าใครอยากจะไปร่วมฟังพระสัทธรรมก็ไปได้เลยนะคะ
วันจันทร์วันพระใหญ่
ใช่ ไม่ต้องมาถึงสุพรรณก็สามารถไปพบไปกราบพระอาจารย์ได้ที่กรุงเทพนะคะ แต่ทางที่ดีมาที่สุพรรณก็ดีค่ะ ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันในทุกๆวันเลย โห พระอาจารย์ท่านแบบเมตตามากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้าก็พาพวกเราบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มีนะคะ กิจกรรมที่คณะสงฆ์นะคะ มาพิจารณารับอาหารบิณฑบาตเช้านะคะ
แล้วทำไมเขาเปลี่ยนไปหน้าตาเขาเปลี่ยนไปป่ะ นี่ TikTok ป่ะเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ TikTok อุ้ยไม่ต้องเห็นโยมแอร์นะคะ ขอโทษนะคะ อันไหนแกล้งนะเจ้าค่ะ หลวงพี่ปิด <laughs> ปิดยังไงโยมไม่เอา <laughs> โยมให้เสียงพอเจ้าค่ะ หลวงพี่ไหนแกล้งค่ะ ค่ะทุกท่านก็ใกล้เวลาจวนเจียนแล้วนะคะ เดี๋ยว หลังจากที่พระคุณเจ้าแยกอาหาร แล้วก็ญาติโยมช่วยกันแยกอาหาร แล้วก็เดี๋ยวท่านก็จะเดินถือบาตรนะคะ ที่พระอาจารย์บอกว่าบาตรที่พระคุณเจ้าถือนะคะ ก็เหมือนภาชนะดินเผาที่แบบว่าเป็นภาชนะใส่ยานะคะ อาหารที่เราเห็นด้านหน้านี้ก็คือยารักษาโรคนะคะ เพราะร่างกายนี้ป่วยเป็นนิดนะคะ
อ๋อถ้างั้นเรา
ต้องรับยานะคะ
รับก่อนก็ได้ครับ
ค่ะพระอาจารย์
อ๋อรับก่อนนะ
ค่ะกราบนิมนต์พระคุณเจ้ารับข้าวสวย โยมแอนหลบทุกคน ให้พวกเราได้ร่วมน้อมใจนะคะ ค่ะอาหารเหล่านี้นะคะก็เป็นเหมือนยารักษาโรคนะคะ ที่จะยังอัตภาพของคณะพระสงฆ์นะคะ ให้ดำเนินเป็นไปได้นะคะ ในการเจริญศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นนะคะ ได้อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเมื่อเช้าที่พระอาจารย์ได้บรรยายนะคะ ว่าเมื่อใดที่เรายังศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นการได้อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็น้อมนำ คำสอนที่พระอาจารย์ได้นำมาบรรยายมาใช้ในชีวิตประจำวันในทุกอิริยาบถในทุกกิจกรรมของชีวิตนะคะ พระคุณเจ้าท่านก็จะเรียงลำดับตามพรรษานะคะ ในการพิจารณารับอาหารเช้านะคะ ในขณะที่เราเห็นพระคุณเจ้ากำลังพิจารณาอาหารเช้าก็ให้เสมือนหนึ่งว่าอาหารเหล่านี้นะคะ เป็นอาหารของพวกเรานะคะ ที่ได้น้อมถวายแด่พระสงฆ์นะคะ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนะคะ
น้ำมะพร้าวหรือน้ำส้ม
ถ้าเช้าวันไหนนะคะโยมแอนไม่ได้ไปที่พระเจดีย์นะคะ ก็จะถ่ายทอดให้พวกเราได้ เป็นทัศนานุตริยะนะคะ ในการได้ร่วมในการถวายอาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยกันนะคะ แต่ถ้าวันไหนไปที่พระเจดีย์โยมแอนก็จะกลับมาไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะขวนขวายให้ทุกคนได้เจริญกุศลด้วยกันนะคะ ที่วัดก็จะมีพระคุณเจ้าที่อยู่ฉันอาหารเช้าก็ประมาณสิบกว่ารูปนะคะ เผื่อท่านใดปรารถนาจะมาร่วมนำอาหารมาถวายพระคุณเจ้านะคะ ในช่วงเช้าก็สามารถมาได้นะคะ ก่อนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทันก็มาช่วงเพลนะคะ ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ แต่ถ้าสิบเอ็ดโมงนี้พระคุณเจ้าท่านก็จะฉันในภาชนะจานนะคะ เพื่อสะดวกในการเก็บล้าง แล้วก็เพื่อสะดวกในการทำภัตกิจที่จะต้องมีเรียน แล้วก็อาจจะมีกิจวัตรด้านอื่นนะคะ ก็จะฉันในบาตรแค่ช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าวันไหนมาวันพระนะคะ ก็ไปที่พระสุพรรณเจดีย์นะคะ ในทุกวันพระ พระคุณเจ้าท่านก็จะ ทำกิจกรรมที่นู่นนะคะ ที่ ที่พระสุพรรณเจดีย์ฝั่งตรงข้ามนะคะ หรือที่เรียกว่าสวนป่าวัดกลางนะคะ
ไม่ทันสังเกตเลยครับอาจารย์
เราใช้เมตตากรุณามุทิตาตลอดทั้งการวางใจเป็นกลางกับเขา เราก็ไม่ได้มีการวางใจเป็นกลางเมื่อเขาจะพัฒนา เอาละครับเรื่องจุดหมายของเรา อายกตัวอย่าง พระพุทธเจ้า
พูดครับ พูด อะไร ไม่บ่น โอเค จะเดินไหว
ส่วนอาหารที่บิณฑบาตนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ทุกท่านดูว่า อ่า พระคุณเจ้าท่านก็จะหกโมงนิดๆนะคะ ส่วนหนึ่งท่านก็จะเดินบิณฑบาตนะคะ แถวตลาดบางปะมานะคะ แล้วก็นำอาหารเหล่านี้มาพิจารณาก่อนที่จะสละนะคะ ให้กับญาติโยมผู้ประพฤติธรรม หลังจากนั้นแล้วก็จะสละให้กับแม่ชีหรือว่าคนงานนะคะ ก็อาหารไม่ ไม่ได้ทิ้งเลย ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ทิ้งเลย ก็สละเพื่อประโยชน์กับ ผู้คนมากมายเลยนะคะ
อืม
พระอาจารย์ไล่แมวนะ <laughs> น้องแมวชอบมาฉี่ พี่เมตตาคะ พี่เมตตาไปไล่แมวหน่อย <laughs> พระอาจารย์ใช้น้ำนะ <laughs> ทุกคนน่ารักมากเลย อยากให้เห็นภาพ <laughs> เห็นมุมพระอาจารย์อีกมุมหนึ่ง <laughs> จริงๆพระอาจารย์ก็ไล่ด้วยเมตตานะ คือไม่อยากให้เขามาทำเลอะเทอะเนาะบนเสนาสนะสงฆ์นะคะ <laughs> แอบถ่ายให้เห็นนิดนึงถึงความน่ารักของพระอาจารย์ ใช้น้ำกินรถด้วยนะคะ รถน้องแมวให้เขากลัว ตอนนี้นะคะที่วัดมีน้องหมาน้องแมวเยอะแล้วนะคะ ไม่ต้องเอามาปล่อยก็ได้นะคะ <laughs> มารับไปเลี้ยงได้นะคะ เพราะว่าแมวที่นี่พระอาจารย์จะปลุกเสกให้นะคะ ใครอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็มารับที่วัดกลางได้มีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวให้พระอาจารย์ปลุกเสกให้นะคะ แต่ไม่ต้องนำมาปล่อยเพิ่มนะคะ
เรามาปล่อย เดินไทย เลี้ยงบาปนะครับ เผื่อเผื่อ เลี้ยงบาปไม่ได้นะ เผื่อเผื่อ เผื่อสมุน
ก็ที่วัดนะคะ ก็มีกิจกรรมอย่างเงี้ยทุกๆวันเลย ถ้าท่านใดอยากจะมาปฏิบัติธรรมนะ ไม่จำเป็นต้องมาแบบสามวันเจ็ดวัน อ่าเป็นเดือนนะคะมาวันเดียวก็ได้เออที่วัดก็จะมีที่พักรองรับส่วนหนึ่งเนาะแต่ถ้าเต็มก็จะไปพักฝั่งสวนป่าวัดกลางนะเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มบูรณะอาคารที่ปฏิบัติธรรมสำหรับญาติโยมที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมแล้วก็รับรองว่าที่พักดีมากๆเลยเพราะว่าโยมแอนนะคะเป็นผู้ ไปซื้อขวนขวายกับพี่เมตตานะคะ ผ่านญาติผ่านปัจจัยของญาติโยมที่ร่วมบุญมาเนาะแล้วก็เลือกคัดสรรสิ่งที่ดีมากๆเลยของใช้ที่ดีมากๆให้ให้ญาติโยมได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมแบบสะดวกสบายที่สุดนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะหนึ่งคืนสองคืนอย่างเงี้ยมาได้เลยค่ะ สามารถมาร่วมกิจกรรมเจริญกุศลด้วยกันได้เลยนะคะ ถ้าใครติดตามไลฟ์สดก็จะเห็นว่าพระอาจารย์สมทบนะคะไลฟ์สดทุกวันเลย ไลฟ์สดตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นค่ำค่ะถ้าใครได้เข้ามาก็จะเห็น ส่วนวันนี้โยมแอนจะไปตรวจสุขภาพก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์ช่องโยมแอนนะก็ติดตามผ่านช่องธรรมะสมทบได้เลยเดี๋ยวช่วงเช้าถ้าพระอาจารย์ท่านฉันเสร็จแล้วท่านก็จะมีบรรยายธรรมนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ช่องธรรมะสมทบนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะต้องเตรียมอะไรมาบ้างอ่ะข้อแนะนำเนอะสำหรับใครที่อยากมาปฏิบัติธรรมก็ของใช้ส่วนตัวทุกอย่างเลยเนอะเตรียมมาแล้วก็ถ้าแบบเพื่อความสะดวกแล้วก็ความสะอาดเป็นของใช้ส่วนตัวรวมถึงอะไรบ้างผ้าห่มค่ะแนะนำว่าให้เตรียมผ้าห่มมาด้วยเนาะเพื่อเป็นของใช้ส่วนตัวหรือว่าหมอนอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็แนะนำว่าถ้าใครมีรถส่วนบุคคลก็นำหมอนนำผ้าห่มมาด้วยก็แล้วกันแต่ถ้าท่านใครไม่มีจริงๆไม่สะดวกจริงๆแจ้งมาค่ะเดี๋ยวโยมแอนจัดสรรให้นะคะตามตามศักยภาพตามความสามารถอย่างเต็มที่เลยอืมก็เข้ามาได้เลยที่วัดเปิดทุกวันค่ะไม่มีปิดทำการนะคะทุกคน ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ติดตามทางอ่าได้เลยโยมแอนจะให้เบอร์ยังไงดีอ่ะในนี้เขาให้เบอร์ได้ไหมอ่ะ เอาเบอร์โยมแอนไปส่วนตัวนะอ่ะจดดีๆนะไวๆนะ ไม่รู้ผิดกฎหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ศูนย์เก้าห้าค่ะติดต่อเข้ามานะจดเอานะเป็นเบอร์ส่วนตัวโยมแอนนะศูนย์เก้าห้าค่ะ ห้าเจ็ดเก้าอ่ะบอกเบอร์ก่อนนะทุกคนรีบจดนะศูนย์เก้าห้าห้าเจ็ดเก้าสามแปดเจ็ดเก้าค่ะเบอร์ส่วนตัวโยมแอนติดต่อมาได้นะศูนย์เก้าห้า ห้าเจ็ดเก้า สามแปดเจ็ดเก้าติดต่อมาเฉพาะฟังธรรมนะคะหรือว่ามาปฏิบัติธรรมเรื่องส่วนตัวไม่ต้องติดต่อมานะ ที่วัดกลางนะคะโยมแอนไม่รับปรึกษาเรื่องส่วนตัวนะเอาเฉพาะเรื่องปฏิบัติธรรมนะคะวัดอยู่ที่วัดกลางอำเภอบางปาม้าจังหวัดสุพรรณค่ะ อ่ะก็เตรียมชุดปฏิบัติธรรมชุดขาวก็ได้แต่ถ้าท่านใดแบบเออชุดขาวแบบของของรัตนาพรไม่ได้ก็เป็นเสื้อยืดกางเกงกางเกงเรียบร้อยก็แล้วกันเนาะเออก็ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อก็ได้ค่ะก็เป็นชุดที่เรียบร้อยก็แล้วกันวันเดียวก็มาได้ค่ะติดต่อได้เลยโยมแอนบอกเบอร์ไปแล้วนะบอกแค่ครั้งเดียวพอนะ ไม่ไม่ต้องโทรมาขอยืมตังค์หรือว่าอะไรนะคะเอาแค่มาปฏิบัติธรรมนะ อ่าเดี๋ยวพักเดี๋ยวพาไปชมด้านในเนาะในศาลาธรรมาภิรมย์กันตอนนี้พระคุณเจ้าท่านก็ไปนั่งยังเสนาสนะนะคะที่ท่านจะ นี่แม่แม่ชีวิสาขาน่ารักมากๆเลยทุกคน อยู่ญี่ปุ่นนะคะแต่มาปฏิบัติธรรมที่วัดกลางนะอย่างนี้เราอยู่แค่ประเทศไทยหรือว่าอยู่กรุงเทพก็ต้องมานะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่พระอาจารย์นั่งฉันเช้านะคะ อาจารย์ท่านก็จะนั่งบริเวณตรงนี้แล้วก็พระสงฆ์ท่านก็จะนั่งบนอาสมนะคะอาสนะที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นภาพที่งดงามมากๆเลย ขอเบอร์อีกครั้งค่ะ ได้ได้โอเค ค่ะเบอร์เบอร์โยมแอนส่วนตัวนะติดต่ออยากจะมาปฏิบัติธรรมนะคะศูนย์เก้าห้าค่ะ ห้าเจ็ดเก้าค่ะแล้วก็สามแปดเจ็ดเก้าค่ะแอดไลน์เบอร์นี้ได้นะคะทุกท่านเอาเป็นเรื่องปฏิบัติธรรมนะคะ
นิมนต์
ศูนย์เก้าห้า ห้าเจ็ดเก้า สามแปดเจ็ดเก้าค่ะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยถ้าติดต่อมาปฏิบัติธรรมนะคะ แต่
พิจารณา
เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะพิจารณาอาหารเราต้องระงับใช้เสียง
ปัจเจเวคณาปาทังพนามาเส
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนมัทายนมันดนายนวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสวิหารโรจาติ
สาธุค่ะ อย่าลืมนะคะในช่วงบ่ายสองครึ่งนะคะวันนี้พระอาจารย์มีบรรยายในเรื่องของความรักในทางพระพุทธศาสนานะสามารถติดตามได้นะคะในช่วงเวลาบ่ายสองครึ่ง เดี๋ยวโยมแอนขอลาทุกท่านไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปตรวจสุขภาพนะคะประจำปีก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ให้เห็นพระสงฆ์ก่อน ก่อนปิดไลฟ์นะคะ ค่ะอนุโมทนาอันนี้ที่วัดกลางอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณนะเบอร์เบอร์โยมแอนแจ้งไปแล้วนะ โอเคค่ะอนุโมทนากับทุกท่านนะคะติดตามช่องธรรมะสมทบเป็นภาษาอังกฤษนะคะในช่วงเช้านี้โยมแอนไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่าจะไปตรวจสุขภาพท่านก็ติดตามในช่องธรรมะสมทบได้เลยค่ะสาธุนะคะ